นี่สุพรรณบุรีครับมาในชุดสีส้มนะครับขณะที่ทางด้านของน้องใหม่อย่างพัทลุง FC ครับก็มาในชุด จะลุยไปเองครับผ่านไป1คนครับเปิดตัดเข้ากลางมาแม่จังหวะชาร์จแม่ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห เป็นพิพัฒน์ต้นกัญญาครับโอกาสลุ้นครั้งแรกเลยครับแม่นี้เดียร่าลี บอลหลุดถึงมาถึงวรวุฒิแม่ได้ยิงครับชนะ กับตัวยิงก็ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห นึกว่าจะได้เล่นต่อเนี่ยครับทางฝั่งของสุพรรณเดียร่าลี แล้วก็พุทธศิลป์ครับเป่านกหวีดหมดเวลาเลยครับ90 นาทีครับก็เป็นอันว่าทั้งคู่นะครับแบ่งแต้มกันไป1คะแนนครับ สุพรรณบุรี FC ครับวันนี้เปิดบ้าน ก็ยังคงมีคนละ7คะแนนครับหลังจากการแข่งขันแมตช์ที่3เสร็จสิ้นครับ วันนี้เวลาของการถ่ายทอดเทปบันทึกภาพการแข่ง